ปู่ทำใจดีๆไว้นะ เดี๋ยวหนูจะพาไปโรงพยาบาล
หลังจากที่หมอได้ตรวจร่างกายของคุณปู่อย่างละเอียดนะครับ คุณปู่มีอาการหัวใจเต้นเร็ว เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง และเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันนะครับ คุณปู่กลับไปสูบบุหรี่แล้วใช่ไหมครับ อ้าวไหนคุณปู่สัญญากับหมอว่าจะเลิกล่ะครับ หมอก็เห็นว่าคุณปู่เลิกไปได้สักพักแล้วนี่ครับ แล้วทำไมคุณปู่ถึงกลับมาสูบอีกล่ะครับ
คือหลังจากที่คุณย่าเสียไปแล้วอะค่ะ ปู่ก็ดูซึมๆ ข้าวปลาก็ทานได้น้อยลง แกชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว เวลาหนูว่าชวนไปไหนก็ไม่ไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็น่าจะกลับไปสูบบุหรี่อีกแล้วอะค่ะ
อาการของคุณปู่น่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ น่าจะมีในส่วนของโรคซึมเศร้าเข้าร่วมด้วยครับ ซึ่งทางเนี้ยหมอแนะนำให้ติดต่อแผนกจิตแพทย์นะครับ เพื่อปรึกษากันในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ค่อยรักษาควบคู่ไปกับหมอด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าคุณหมอเห็นว่าน่าจะโอเคขึ้นเดี๋ยวหนูจะพาปู่ไปดูนะคะ
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอจัดยาโปรแกรมอาหารและการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันให้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องนัดจิตแพทย์อ่ะเดี๋ยวหมอแจ้งพยาบาลให้อีกทีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
คุณพยาบาลยังไงนัดหมอจิตแพทย์ให้คนไข้ด้วยนะครับ และนี่ครับใบสั่งยาและโปรแกรมอาหารครับ
ได้เลยค่ะคุณหมอ ดิฉันจะไปจัดเตรียมให้ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาปรึกษาหมอเรื่องอะไรคะ
คือตอนนี้คุณปู่ดูมีอาการซึมๆค่ะหมอ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว ไม่ไปไหน ชวนไปไหนก็ไม่ไปเลย แล้วก็ไม่ทานข้าว ทานก็ทานได้น้อยค่ะ แกเคยเลิกสูบบุหรี่มาแล้วตอนที่คุณย่ายังอยู่ แต่พอคุณย่าเสียไปแล้วก็แกก็เริ่มกลับมาสูบอีกค่ะคุณหมอ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะสำหรับคนที่ เพิ่งสูญเสียคนที่รักหรือว่าที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปีอะค่ะส่วนเรื่องบุหรี่นะคะเดี๋ยวหมอจะคุยกับคุณปู่ให้ค่ะแล้วก็เรื่องการปฏิบัติตัวนะคะก็คงต้องให้เวลาแกสักพักอะค่ะแล้วก็คนในครอบครัวก็ต้องหมั่นคุยกับเขาบ่อยๆนะคะ แล้วก็หลังๆมา มีสิ่งที่แกชอบบ้างไหมคะหรือว่าสิ่งที่แกเคยชอบแล้วหลังๆมาไม่ได้ทำมานานแล้วอะค่ะ
คุณปู่แกชอบดูฟุตบอลแล้วก็เตะฟุตบอลค่ะ เมื่อก่อนคุณปู่เป็นนักกีฬาฟุตบอลค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าด้วยอายุข้อเข่าก็เสื่อมไปตามสภาพค่ะ เมื่อก่อนจะมีคุณย่าพาคุณปู่ไปดูแข่งบอลค่ะ
ค่ะลองพาแกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นดูไหมคะเช่นพาไปวัดหรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกับครอบครัวค่ะจะได้ห่างจากการสูบบุหรี่แล้วก็แกชอบเตะบอลใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยแกไม่สะดวกที่จะเตะหรือว่าเตะไม่ได้อะค่ะก็ลองพาแกไปดูฟุตบอลแทน แล้วก็พาแกไปทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำอะค่ะ เช่นวาดรูปหรือว่านั่งเรือเที่ยวก็ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ หนูจะเอาคำแนะนำของคุณหมอไปใช้ค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวหมอขอคุยกับคุณปู่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ปู่วันนี้หนูทำกับข้าวเองเลยนะ มีต้มยำปลาช่อนเห็ดฟางแล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตด้วย มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะ ต้องกินให้หมดฝรั่งปั่นหนูปั่นเองกับมือปอกเอง ถ้าเด็ดต้นเองได้เด็ดแล้ว
จะทำอะไรให้ยุ่งยาก ไปซื้อร้านเมจิกหน้าหมู่บ้านก็สิ้นเรื่อง
เถอะนะปู่มากินข้าวหน่อย มากินเร็ว เดี๋ยววันนี้หนูจะพาปู่ไปทำหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวกินเสร็จนะ เดี๋ยวหนูขออาบน้ำแป๊บหนึ่ง รอหนูแป๊บเดียวนะ
อ้าวไม่เจอกันตั้งนานสบายดีนะหนูยิ้มตาพุด
อ้าว สวัสดีจ้ะพี่แหวน เห็นหน้าสวยๆอย่างนี้ก็ต้องสบายดีสิจ๊ะ เนี่ยปู่อ่ะ ชวนไปไหนก็ไม่ยอมไปด้วยเลย
ข้าน่ะมันแก่แล้ว จะออกบ้านแต่ละทีมันก็เหนื่อย
อยู่บ้านนะมันน่าเบื่อออกมาทำบุญที่วัดนะหรือไม่ก็ไปขอหวยกับเจ้าอาวาสงวดที่แล้วเนี่ยฉันเพิ่งจะได้เลขเด็ดไป
เออเออ ไว้ข้าค่อยไปเล่นหมากรุกกับไอ้ชัยที่บ้านเองก็แล้วกัน
เชิญเลยปู่ฉันจะรอที่บ้านนะฉันจะทำกับข้าวไว้เยอะๆเลยแต่ปู่น่ะกินข้าวให้มันเยอะๆนะช่วงนี้ดูซุบๆนะปู่มีหล่อเหมือนเก่าเลยเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานปู่ก็รับเลี้ยงสุนัขหนึ่งตัว มันก็เสียลูกไม่ต่างจากปู่ที่เสียย่าไป ทำให้สุขภาพจิตใจของปู่ดีขึ้น คอยมีมันอยู่เป็นเพื่อน คอยแก้เหงาเวลาหลานไม่อยู่
อาการของคุณปู่ดีขึ้นมากเลยนะคะสำหรับทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยค่ะ
ต้องขอบคุณหลานมันที่คอยดูแลเป็นอย่างดี ยังไงก็ขอบคุณหมอมากนะ ที่ให้คำแนะนำ
มันเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ